พระธรรมยอห์นบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด การอัศจรรย์แห่งพระกิตติคุณยอห์น เหล้าองุ่น นี่คือสถานที่จัดงานแต่งงานในเมืองคานา เมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีของอิสราเอล เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน เจ้าภาพของงานแต่งงานครั้งนี้น่าจะเป็นญาติของพระเยซู พระเยซูและก็สาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปงานแต่งงานครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเกิดปัญหาขึ้นในงานเลี้ยงที่กำลังดำเนินไปด้วยดี เจ้าภาพคำนวณจำนวนแขกผิดพลาด โอ้พระเจ้า เหล้าองุ่นหมดเสียแล้ว การงานเลี้ยง การที่เหล้าองุ่นหมด ระหว่างงานแต่งงานเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่กำลังเตรียมงานแต่งงาน เพราะหากเชื้อเชิญแขกมา แต่เหล้าองุ่นไม่พอ ถือว่าเตรียมงานไม่ดีพอ ผู้คนจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างไม่พอใจเป็นเวลานาน เหล้าองุ่นมีความสำคัญในช่วงพิธีสำคัญของงาน ในวันสุดท้ายจะมีพิธีที่เจ้าบ่าวมอบแก้วเหล้าองุ่นให้เจ้าสาว เมื่อเจ้าสาวรับแก้วนั้น การแต่งงานจึงถือว่าสมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อใดที่มีการพูดถึงงานแต่งงาน ชาวบ้านจะทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำเหล้าองุ่น พวกเขาจะเก็บเกี่ยวองุ่น ย่ำในบ่อองุ่น คั้นน้ำผลไม้ด้วยเครื่องบีบ และเก็บไว้ในถังไม้ เพื่อเตรียมเหล้าองุ่นให้พอใช้ตลอดงานแต่งงานเจ็ดวัน เพื่อพวกเขาจะไม่มีวันหมดเหล้าองุ่น ดูเหมือนว่ามารดาของพระเยซูจะทรงมีบทบาทสำคัญในงานแต่งงานนี้ เมื่อเหล้าองุ่นหมด มารดาของพระเยซูเสด็จมาหาพระเยซูและตรัสว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว มารดาของพระเยซูทรงคิดว่าหากบอกพระเยซูเช่นนี้ พวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือ แต่พระเยซูทรงตอบอย่างไม่คาดคิดว่า หญิงเอ๋ย ยังไม่ถึงเวลาของเรา รู้สึกเหมือนมารดาของพระเยซูไม่สามารถทำตามสิ่งที่พระองค์คาดหวังได้ เมื่อมารดาได้ยินเช่นนี้ เมื่อผู้เป็นมารดาได้ยินดังนั้นแล้ว จึงพูดกับคนที่จัดงานเลี้ยงโดยไม่ลังเลว่า จงทำตามที่ท่านสั่งเถิด แล้วพระเยซูตรัสว่า จงเติมน้ำลงในอ่างใหญ่ แล้วนำไปให้เจ้าภาพเถิด ผู้คนก็ทำตามที่พระเยซูสั่ง พวกเขาเติมน้ำลงในโอ่งเปล่า และนำไปให้เจ้าภาพ แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น น้ำในโอ่งกลายเป็นเหล้าองุ่น ผู้ที่ไม่รู้ว่าพระเยซูทรงทำอะไร ก็มีความยินดี และกล่าวว่าท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างนี้ไว้จนถึงบัดนี้ ทุกท่านดังที่พระกิตติคุณยอห์นกล่าวไว้ว่ามีเวลาสำหรับพระราชกิจของพระองค์คำว่าเวลาที่พระกิตติคุณยอห์นกล่าวถึงนั้นหมายถึงช่วงเวลาที่พระเยซูจะทรงเปิดเผยพระองค์เองแก่ประชาชน พระองค์ทรงตระหนักถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการประกาศของพระองค์เอง แต่มารดาของพระองค์กลับมองว่างานสมรสนั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พระเยซูจะทรงเผยให้ผู้คนเห็นว่าพระองค์เป็นใคร การที่พระเยซูเสด็จมาหาเราเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดี เช่นเดียวกับงานเลี้ยงฉลองแต่งงาน เพราะมารดาทรงทราบถึงฤทธิ์อำนาจ ดังนั้นแม้พระองค์จะทรงกำหนดเวลาไว้แล้ว แต่มารดากลับเป็นผู้ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเวลานั้น เช่นเดียวกับเราในวันนี้ เราสามารถรู้ถึงพระทัยของพระเยซูที่มีต่อเราและงานที่พระองค์ทรงกระทำ เมื่อเรารู้จักและวางใจในพระองค์ เราก็สามารถสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในเวลาของพระเยซูได้ โลกนี้หัวใจของเราและสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอให้สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการคาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงที่พระเยซูจะทรงกระทำ เหมือนดังที่พระองค์ทรงเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น ขอให้เราเปิดใจรับการอัศจรรย์ของพระองค์ในทุกวันของชีวิตเรา